อัปเดต iPhone 15 ใช้มาแล้วครึ่งปีเป็นยังไงบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหน มีตรงไหนที่น่าไปต่อกันบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตนะคะ กับการใช้งาน iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นธรรมดาเลยเนี่ยใช้มาแล้วครึ่งปีเป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนที่ชอบ หรือว่าตรงไหนที่รู้สึกเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยน่าพัฒนาต่ออีกนิดนึงนะ ตัวนี้จะ work มากๆเลย ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าเตยใช้งานมาแล้วเนี่ยครึ่งปีเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะคะ ว่าเตยใช้งานมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเตยขอ recap สเปค iPhone 15 รุ่นนี้คร่าวๆให้กับทุกคนได้ฟังก่อนละกันค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้สเปคอยู่แล้วไม่ได้อยากฟังในส่วนของการ recap สเปคตรงนี้เนี่ยสามารถกด time stamp ด้านล่างนะคะ ตรงที่อยู่ใน description เพื่อที่จะเลื่อนไปดูตรงความคิดเห็นหรือว่าการใช้งานของเตยว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ iPhone 15 เนี่ยเป็นรุ่นธรรมดานะคะ เขาจะมาในขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ตัวหน้าจอของเขานะคะ ได้หน้าจอที่เป็น Super Retina XDR รูปแบบของ Panel เนี่ยก็เป็นรูปแบบของ OLED สีสันมีความสดใสเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของความคมชัดได้สูงอยู่ที่ระดับ Full HD Plus เลย ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะมาพร้อมกันกับ Dynamic Island ให้เราได้ใช้งานกันด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ตัวหน้าจอของเขารองรับการใช้งานนะคะ ทั้งตัวของ HDR หรือว่าจะเป็นขอบเขตสีแบบ P3 เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่ะ เฟรมต่างๆ แล้วก็รอบๆตัวเครื่องของรุ่นนี้นะคะ ใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมทำให้ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานได้อย่างดีค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะเขาใช้เป็นรูปแบบของกระจกอยู่บนฝาหลัง แต่รอบนี้นะคะใน iPhone รุ่นธรรมดาเนี่ยใช้กระจกที่เป็นรูปแบบด้าน ก็ทำให้ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะโดยที่ตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกันกับมาตรฐานการรองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ อยู่ที่ระดับ IP68 เลย และนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานเรื่องของชิปเซตต่างๆนะคะ iPhone 15 เนี่ยเขามาในชิปเซตที่เป็นตัวของ A16 Bionic ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีการอัปเกรดมากขึ้นจากรุ่นของ iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max ค่ะ ส่วน iPhone 15 นะคะ เขาจะมาพร้อมกันกับกล้องหลังเป็นรูปแบบคู่ ที่ให้ความละเอียดของกล้องหลักนะคะ เป็นความละเอียดใหม่อยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลเลย มาพร้อมกันกับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะคะ ในตัวของกล้องหลักเนี่ยเขารองรับการถ่ายภาพที่ความละเอียดสูง 24 ล้านพิกเซล แล้วก็ 48 ล้านพิกเซลได้ด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นกล้อง TrueDepth ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเช่นเดิมนะคะ แต่ว่ามาพร้อมกันกับฟีเจอร์แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆในการถ่ายภาพที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในด้านของการเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ รุ่นนี้นะคะ เขาใช้การเชื่อมต่อที่เปลี่ยนพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C แล้วทำให้รองรับการเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แบตเตอรี่ที่ให้มานะคะ ก็ให้มาอยู่ที่ 349 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์ ส่วนการรองรับการทำงานแล้วก็การเชื่อมต่ออื่นๆนะคะใน iPhone 15 เนี่ยก็ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ iOS 17 นะคะ รองรับการใช้งาน 5G ได้ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ได้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรา recap สเปคกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่เตยใช้งานมาทั้งหมดครึ่งปีก่อนหน้านี้นะ สิ่งที่เตยใช้งานมันมากที่สุดแล้วก็ชอบมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพค่ะ แน่นอนว่าพอตัวของ iPhone 15 นะคะเขาได้เปลี่ยนตัวของกล้องหลักเนี่ยให้เป็นความละเอียดที่สูงขึ้น 48 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพที่เต็มความละเอียด 48 หรือว่า 24 ล้านพิกเซลได้เนี่ย มันเลยทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ดีมากขึ้นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตอนช่วงแรกๆอะค่ะที่ตัวของ iPhone 15 ออกมานะคะ ภาพที่ได้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะภาพมันดูคล้ำๆมืดๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าพอมีการอัปเดตนะคะ ตัวของ iOS เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนี่ย ตอนนี้นะคะการถ่ายภาพของเขาเนี่ยก็รองรับการถ่ายภาพในแต่ละสภาพแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว อันนี้เวลาใช้งานมาเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าการถ่ายภาพในที่ที่มีแสงอยู่แล้วนะ iPhone เนี่ยรับรองได้เลยโดยเฉพาะ iPhone 15 เนี่ยมันถ่ายออกมาได้สวยมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เขานะคะ iPhone เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตัวของ AI Beauty มาให้เราได้ใช้งานกันอยู่แล้วมันเลยทำให้การเก็บรายละเอียดต่างๆ บนใบหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นการเก็บสิวริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็เลยสามารถเก็บออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ว่าการถ่ายภาพในแต่ละสภาพแสงนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากกว่าช่วงแรกๆ เยอะมาก อันนี้ถูกใจเตยมากๆนะคะ และแน่นอนนะคะว่าเป็นสาวๆเนี่ยยังไงก็อยากจะได้ความ beauty บ้างใช่ไหม ตัวของ iPhone 15 อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกใจเลยคือเวลาที่เตยอยากใช้งานโดยการที่กดทีเดียวแล้วเอาอยู่เลย โดยที่แบบมีการเพิ่มเติม AI นะคะเข้ามาให้เราได้ใช้งานเนี่ย อันนี้เตยชอบมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันกับแอปพลิเคชันในการถ่ายภาพนะคะอื่นๆ ที่ใช้งานกล้องผ่านแอปพลิเคชันนั้นๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Meitu Beauty Plus นะคะแอปพลิเคชันพวกนี้เราสามารถใช้งานเพิ่ม Beauty เข้ากับให้หน้าของเรานะคะ มีความเนียนมากขึ้น สวยมากขึ้นนะคะ หรือว่าแต่งหน้าเพิ่มเติมให้เราได้มากขึ้น แต่ว่าการเก็บรายละเอียดต่างๆ ความคมของภาพเนี่ย เมื่อใช้งานร่วมกันกับแอปพลิเคชันแล้วก็ยังได้ความคมแล้วก็ความชัดของภาพที่ดีอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางในการแก้นะคะสำหรับใครที่ต้องการ beauty เพิ่มเติม ซึ่งปกติเวลาที่เตยรีบๆเตยก็ใช้รูปแบบนั้นเหมือนกัน ก็ยังคงได้ความคมชัดที่ดีนะคะ สามารถใช้งานต่อได้แบบสบายๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะ และไฮไลท์ในการถ่ายภาพนะคะ ที่จะไม่พูดถึงใน iPhone 15 ตัวนี้ไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพย้อนแสงหรือว่า HDR นั่นเอง ตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ เขาได้ใส่ HDR อัจฉริยะ 5 มาให้ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยมันสามารถเก็บรายละเอียดทั้งใบหน้าของเรา รวมทั้งฉากหลังเนี่ยได้อย่างละเอียดเลย รวมทั้งนะคะในด้านของการถ่ายวิดีโอก็เช่นเดียวกัน การถ่ายวิดีโอในรูปแบบของ HDR เนี่ยก็ได้ใช้ตัวของ HDR อัจฉริยะ 5 เข้ามาช่วยด้วยนะคะทำให้เราสามารถเก็บวิดีโอแล้วก็ความประทับใจต่างๆเนี่ยผ่านวิดีโอในมุมย้อนแสงที่สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างดีเลย ตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ พอใส่เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาเนี่ยเตยเลยรู้สึกว่าเขาทำให้การถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ หรือว่ารุ่นของ 14 Pro 14 Pro Max ก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ดีเท่ากันกับรุ่นนี้ค่ะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าการถ่ายภาพเนี่ยเตยใช้เยอะมากๆจริงๆก็อาจจะมีรายละเอียดในด้านของการถ่ายภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ชีวิตเตยนะคะสะดวกแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นสำหรับ iPhone 15 รุ่นนี้ก็คือ การที่เขามีในส่วนของมุม tele ที่เป็น 2 เท่ามาให้เราได้ใช้งานกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายภาพทั่วไป หรือว่าการถ่ายภาพ Portrait จากการที่เตยนะคะ ลองหาวิธีการถ่ายภาพสวยๆใน TikTok เนาะก็มีช่างกล้องหลายๆท่านนะคะเขาให้คำแนะนำว่าการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเนี่ยลองเปิดไปที่มุม 2 เท่านะคะ ก็จะช่วยให้มุมต่างๆ แล้วก็การ มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น หลังจากลองใช้นะคะ ก็รู้สึกชอบมากๆเลย แล้วการที่เขานะคะมีมุม 2 เท่าให้เราได้ใช้งานเลยเนี่ย เวลาที่เรากดก็จะกดง่ายมากขึ้นสบายมากขึ้น ในการถ่ายภาพทั่วไปนะคะ ในรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาไม่มีมุม 2 เท่ามาให้เราก็จะต้องค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนก็จะเสียเวลาตรงนี้ไปนะคะแต่พอมี 2 เท่ามาให้เนี่ยเราก็สามารถกดได้เลย ส่วนในโหมด Portrait นะคะ ในรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังไม่มีระยะ 2 เท่านะคะ มาให้เราได้ใช้งานกัน มาเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เป็นการคูณ 3 เท่า แล้วก็ถอยหน้าถอยหลังแทนนะคะ ซึ่งมันก็จะยากนิดนึงเวลาที่เราไปถ่ายภาพในกรณีที่แบบมีคนเยอะๆ เวลาที่เขาจะเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเกรงใจเวลาที่เราถ่ายภาพกันเนาะ แต่การมีมุม 2 เท่าเนี่ยก็สามารถกดใช้งานได้เลย อันนี้ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากนะคะ และในส่วนของฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ ในด้านของการถ่ายภาพที่เตยใช้งานมาแล้วเนี่ยก็ช่วยให้สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆ ก็คือในส่วนของ Next Generation Portrait นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการจับโฟกัสอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นะคะ เพื่อให้เวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ยมันจะมีการจับโฟกัส แล้วก็ปรับพื้นหลังเป็นความชัดความเบลอนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากโฟกัสสิ่งนั้นๆอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสได้ในที่อัลบั้มรูปของเราได้เลยตรงนี้เนี่ยเตยชอบนะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องคิดเยอะ บางครั้งเวลาจังหวะที่เราถ่ายภาพมันอาจจะเป็นจังหวะที่เร่งรีบจริงๆ มานั่งคอยเลือกว่าแบบจะปรับมุมแบบเบลอหลังไหมไม่เบลอหลังเงี้ย มันก็อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงหรือบางทีก็ไม่ทันนะคะ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้เข้ามาช่วยในการปรับให้ภาพมันมีความสวยงามมากขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยค่ะทีนี้นะคะ หลังจากที่เรื่องดีๆเล่ามาหมดแล้วจริงๆอ่ะแอบเล่าสิ่งที่มันแบบเอ๊ะๆในใจไปนิดนึงแล้วนะ ก็คือตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแรกๆเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใส่พวก AI Beauty มาให้เรา โดยเฉพาะเราที่เป็นสาวๆเนี่ยก็อยากจะได้หน้าที่มันสวยๆเลย มีความผ่องๆของผิวเนียนๆของผิวเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย skin tone ของ iPhone นะเขาจะให้ skin tone ที่มีความเป็นธรรมชาติเลย ถ้าหากว่าเขาใส่ AI Beauty เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ คิดว่าสาวๆหลายๆคนน่ะยังไงนะคะ ก็ยังสนใจแล้วก็จับตามอง iPhone 15 นะคะ หรือว่า iPhone 16 ในรุ่นถัดไปได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็มีวิธีแก้อยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถใช้งานที่เป็นตัวของแอปพลิเคชันภายนอกเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่เตยบอกไปเลยว่าใช้Meitu ใช้ Beauty Plus นะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย ก็ได้ภาพที่สวยตรงใจเรามากขึ้น มีฟิลเตอร์หลาย ๆ อย่างให้เราได้ใช้งานให้ตรงใจเรามากขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าจะใช้งานในส่วนของฟีเจอร์เสริมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นHDR อัจฉริยะ หรือว่าจะเป็นตัวของ Next Generation Portrait เนี่ยใดๆแล้วนะคะ พวกองค์ประกอบฟีเจอร์พวกนี้ก็ยังจำเป็นที่ต้องใช้ตัวของกล้องหลักในการถ่ายภาพอยู่ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องนำภาพที่เราถ่ายเนี่ยมาแต่งรูปอีกครั้งอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าหากว่าเขาใส่ Beauty มาให้แล้วเนี่ยมันน่าจะครบแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุดเลย ทีนี้เรามาพูดถึงการใช้งานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่า ด้วยความที่รุ่นนี้นะคะ iPhone 15 เนี่ยเขาใช้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวเดียวกันกับตัวของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max อย่าง A16 Bionic นะคะการทำงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าความลื่นไหลต่างๆ การใช้งานใช้มา 1 ปีก็ยังคงลื่นไหลดีอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ เลย ส่วนในช่วงแรก ๆ ที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้ที่เตยเคยรีวิวไปหลังจากที่ได้ตัวเครื่องมาประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ ตอนนั้นนะคะการใช้งานของเตยเนี่ยเตยแอบรู้สึกขัดใจกับ Dynamic Island เล็กน้อย เพราะว่าปกติจะเคยใช้แต่รุ่นเล็กๆของ iPhone 13 iPhone 14 ขึ้นมาที่เขาไม่มี Dynamic Island เนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่าตัวนี้มันมีความเกะกะตาหรือว่าเตะตาอะไรมากนักนะคะ แต่พอใช้งานในช่วงแรกๆ ก็จะรู้สึกแบบมันมีความแปลกๆนิดนึงอาจจะด้วยความไม่เคยชินนะคะ แต่พอใช้มาครึ่งปีนะคะ ต้องบอกเลยว่า Dynamic Island เนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้มีปัญหาใดๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมคือรู้สึกว่าได้ประโยชน์ในด้านของการ multitasking บนหน้าจอที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย สามารถรองรับการใช้งานบนหน้าจอที่ทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่เราได้จากการใช้งาน Dynamic Island นะคะ ส่วนการเล่นเกมต่างๆ หรือว่าการใช้งานบนหน้าจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าพอมันชินกับสายตาในการใช้งาน Dynamic Island ไปแล้วอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าการเล่นเกมอะ Dynamic Island จะเป็นปัญหาหรือว่าเกะกะสายตาใดๆนะคะ การเล่นเกมก็ยังสามารถเล่นได้ถนัดมือดีอยู่ โดยที่สายตาของเราเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสที่ Dynamic Island อยู่แล้วนะคะ เราก็จะโฟกัสที่กลางๆตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แทบไม่เป็นปัญหาเลย ส่วนในด้านของการเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยเอาบอกตรงๆเลยนะว่าเตยไม่ได้เล่นเกมเยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าเกมที่กินสเปคหนักๆอย่าง Genshin เนี่ยเตยก็มีเล่นอยู่บ้างนะ โดยที่ Genshin เนี่ยในรุ่นนี้นะคะสามารถปรับนะคะในส่วนของการเล่น frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุดเลยก็คือ 60 เฟรม ส่วนกราฟิกก็คือสามารถปรับกราฟิกสูงสุดแล้วก็เล่นได้แบบลื่นๆเลย อันนี้คือถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ ในรุ่นเล็กเนี่ยสามารถเล่น Genshin Impact นะคะได้ต่อเนื่องเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเตยเล่นไปประมาณชั่วโมงครึ่ง เครื่องเนี่ยก็จะเพิ่งเริ่มอุ่นๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการในความร้อนเนี่ยใดๆนะคะกับการเล่นเกมกินสเปคอย่าง Genshin ก็ถือว่ารุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากนะคะ แต่ด้วยความที่รุ่นนี้นะคะอัตรา refresh rate เนี่ยเขา fix อยู่ที่ 60 เฟรมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเล่นเกมหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าหุยอยากปรับการเล่นเกมให้ frame rate มันสูงได้มากกว่านี้ แต่ส่วนตัวเตยนะเตยมองว่าการที่เขาสามารถเล่นอยู่ในระยะแบบ 60 เฟรมแบบนี้มันก็ช่วยให้ไม่กินในส่วนของพลังงานต่างๆของตัวเครื่อง แล้วก็ไม่ได้สร้างความร้อนเพิ่มเติมกับตัวเครื่องมากนัก แต่ความลื่นไหลต่างๆ ก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะคะสำหรับในส่วนของ Genshin Impact แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามาพูดถึงในส่วนของ ROV ที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าใครเล่นในรุ่นของที่เป็นรุ่น Pro นะคะ ใน iPhone 15 Pro หรือว่า iPhone 14 Pro ก็ตามแต่นะคะ ก็สามารถปรับในส่วนของ frame rate ใน ROV เนี่ยได้สูงสุดถึง 120 เฟรมเนาะ ถามว่ามันต่างกันไหม อันนี้ต้องสารภาพตามตรงนะว่าใน ROV เนี่ยระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro อ่ะมันมีความต่างกันนะคะ แต่ว่าถามว่าต่างกันมากไหม อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ว่าในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ ความสวยงามและอรรถรสที่ได้เนี่ย การเล่น 120 เฟรมมันก็จะได้อรรถรสที่มากกว่า แต่ถามว่าในเรื่องของความลื่นไหล การเข้าเกม แล้วก็ในเรื่องของระบบต่างๆ การรักษา frame rate ในความเสถียรเนี่ย บอกตรงๆนะคะว่าระหว่างรุ่นธรรมดาอย่าง iPhone 15 รุ่นนี้กับรุ่น Pro ถ้าหากว่าเทียบกับ iPhone 14 Pro Max ที่ใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันอะตัวของ iPhone 15 เนี่ยทำได้ดีกว่า 14 Pro Max ค่ะ ส่วนในเรื่องของความร้อนนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยการเล่น ROV เตยเล่นไปประมาณ 4-5 ตาติดกันนะคะ โดยที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะคะ เครื่องเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ว่ามีอุณหภูมิเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ถึงกับอุ่นหรือว่าร้อนนะคะ แต่รู้สึกได้ว่าเครื่องเนี่ยมันมีความอุณหภูมิสูงเพิ่มขึ้น ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดการในด้านของความร้อนถือว่าทำออกมาได้ดี ถ้าหากว่าเทียบกับตัวของรุ่น Pro Max หรือว่ารุ่น Pro นะคะใน iPhone 15 อาจจะด้วยในเรื่องของวัสดุด้วยแหละ ที่ทำให้ตัวนี้เขายังให้ในเรื่องของความร้อนที่มาสัมผัสกับตัวเราอะได้น้อยมากกว่าในรุ่นของ Pro แล้วก็รุ่นของ Pro Max นะคะ แต่ส่วนตัวเตยอะเตยมองว่ามันก็โอเคกับการใช้งานในกรณีที่เราใช้งานทั่วไปนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีในเรื่องของการจัดการความร้อนเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การใช้งานตลอดทั้งวันกันบ้างดีกว่าค่ะ แบตเตอรี่ของ iPhone 15 จริงๆเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ประมาณ 3,349 มิลลิแอมเพราะฉะนั้นเนี่ยมิลลิแอมที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนักนะคะ แต่ว่าการจัดการแบตของเขาถือว่าทำออกมาได้ดี ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้งานหนักมากนัก หรือว่าไม่ได้เล่นเกมหนักมากนักนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แต่ว่าถ้าหากว่าใช้งานหนักจริงๆนะ หรือว่าเล่นเกมหนักหลายๆตาจริงๆเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องชาร์จระหว่างวันเพิ่มเติมนะคะ อันนี้พูดกันตามตรงเนาะ และอีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจนะคะในเรื่องของการชาร์จเลยก็คือการเปลี่ยนพอร์ตมาเป็น Type C ค่ะ เพราะการเปลี่ยนพอร์ตมาเป็น Type C เนี่ยเราไม่ได้จำเป็นจะต้องหาสายชาร์จที่เป็น Lightning โดยเฉพาะแล้ว เราก็สามารถใช้สายชาร์จใดๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จที่ใช้กับโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว หรือว่าสายชาร์จนะคะที่เป็น Android ของเพื่อนเนี้ยเราก็สามารถยืมมาชาร์จได้เลย อันนี้ก็จะให้ในเรื่องของความสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วนอกเหนือจากการชาร์จนะคะพอเขาเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานการเชื่อมต่อที่เป็น Type C เนี่ยมันเลยทำให้เขานะคะสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ชอบมากๆเลย อีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นได้น้อย แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็คือพอเปลี่ยนมาเป็นการชาร์จแบบ Type C เนี่ยเราสามารถใช้ตัวของ iPhone 15 เนี่ยแทนอะแดปเตอร์นะคะในการชาร์จกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น AirPods นะคะหรือว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้แต่ถามว่าแนะนำไหมด้วยความที่ปริมาณมิลลิแอมในเครื่องอะค่ะมันมีน้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานแทน power bank ให้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นนะคะ แต่ว่าในกรณีของ AirPods เนี่ย อันนี้คือถ้าหากว่าฉุกเฉินจริงๆนะ เตยมองว่ามันเป็นกรณีที่สามารถใช้งานแทนการชาร์จแบบฉุกเฉินที่ดีได้ในกรณีที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าเดินทาง BTS ต่างๆนะคะ MRT แต่ว่าลืมชาร์จ AirPods ไว้เนี่ยก็สามารถใช้ตัวของ iPhone ของเราชาร์จแล้วก็เดินทางไปด้วย อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ ซึ่งถือว่าดีเลยสำหรับในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องที่เตยรู้สึกว่าเขาสามารถไปต่อได้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วมันจะ work มากๆเลยสำหรับ iPhone 15 เครื่องนี้ก็คือไหนๆก็ใช้งานเป็น Type C ได้แล้ว สามารถใช้งานแบบชาร์จอย่างอื่นได้แล้วด้วยเนี่ย น่าจะให้ตัวของปริมาณมิลลิแอมมาสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้การใช้งานในการที่เราเนี่ยจะไปชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นๆอ่ะมันสามารถทำแล้วก็สะดวกใจในการใช้งานได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวเตยมาขอเคาะให้ฟังนิดนึงก่อนละกันว่าใน iPhone 15 เนี่ยที่เตยใช้มาครึ่งปีนะคะ เตยมีอะไรที่ชอบในนี้บ้าง แล้วก็มีอะไรที่เตยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปต่อได้อีกนิดนึงบ้างนะคะ สิ่งที่ชอบเลยอย่างแรกนะคะ แน่นอนว่าคือในเรื่องของการถ่ายภาพ เพราะว่าพูดถึงในเรื่องของการถ่ายภาพเยอะมากนะคะ ได้ภาพที่มีความคมชัดความละเอียดสูงนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในด้านของการถ่ายภาพ แล้วก็การถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะการถ่ายในรูปแบบของ HDR ที่บอกตรงๆว่าณปัจจุบันนี้นะเตยยังรู้สึกว่ายังไม่มีรุ่นไหนที่สามารถโค่นการถ่ายภาพโดยใช้ HDR อัจฉริยะ 5 ได้เลย ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีที่สุดเลยค่ะ และถัดมาเรื่องที่ 2 เลยนะคะ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขามีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสีนะคะ สีสันของเขาในรอบนี้ใน iPhone 15 รุ่นธรรมดาเนี่ยคือเรียกได้ว่าสีสวยน่ารักมากๆ ตอบโจทย์สำหรับสาวๆได้อย่างดีนะคะ ถัดมานะคะในข้อที่ 3 เลยก็คือในเรื่องของการจัดการความร้อนแล้วก็จัดการพลังงาน ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องเล็กนะคะ ถึงแม้ว่าจะให้ปริมาณมิลลิแอมมานิดเดียว แต่ว่านะคะในด้านของการใช้งานจริงๆเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แถมยังตอบโจทย์ในเรื่องของความร้อนได้อย่างดีด้วย และสุดท้ายเลยนะคะที่ชอบที่สุดก็คือการเปลี่ยนพอร์ตนะคะการเชื่อมต่อมาเป็น Type C การรองรับการใช้งาน Type C เนี่ยก็ทำให้เวลาชาร์จนะคะต่างๆ หรือว่าการเชื่อมต่อต่างๆ มันทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาถึงในส่วนของสิ่งที่เตยรู้สึกว่าถ้าหากว่าเขาไปต่อกว่านี้อีกนิดนึงนะแล้วมันจะแบบ perfect มากๆสำหรับ iPhone 15 นะคะในการใช้งานทั่วไปของเตยนะ อย่างแรกเลยก็คือโทนภาพค่ะที่เขาให้ความเป็นธรรมชาติสูงมาก เพราะบางครั้งนะคะสาวๆอย่างเราๆเนี่ยหรือหนุ่มๆที่ถ่ายภาพมาให้สาวๆเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าบางครั้งเราไม่ได้ต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะเราต้องการความสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าให้ความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ แล้วบางทีเราไม่อยากสวยแบบเป็นธรรมชาติ มันก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยโทนภาพที่เป็นธรรมชาติของเขา มันสามารถเอาไปปรับแต่งต่อได้อย่างดี แล้วก็คงความคมชัดเอาไว้ได้ อันนี้ก็ถือว่ายอมรับได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพิ่มในส่วนของ beauty มาให้เนี่ยเตยว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบถูกใจสาวๆหลายๆคนแน่นอน แล้วก็ขายดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถัดมาก็ยังอยู่ในเรื่องของกล้องนะคะ สิ่งที่เตยเอ๊ะนิดนึงก็คือ ในเรื่องของกล้องเนี่ยรุ่นนี้เขารองรับแค่ 2 กล้องนะคะ เป็นกล้องคู่ทำให้เขาไม่มีกล้องซูมหรือว่ากล้อง telephoto ของเขาโดยเฉพาะ การที่เขาจะใช้งานในด้านของการถ่ายภาพในรูปแบบของการซูมเนี่ย ก็จะทำออกมาได้ไม่ดีเท่ากับรุ่นที่เป็นรุ่น Pro อย่าง iPhone 14 Pro หรือว่า iPhone 14 Pro Max ในราคาที่ใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะกับในเรื่องของอัตรา refresh rate ที่ส่วนตัวเตยมองว่า 60 Hz ในการใช้งานเนี่ยในรุ่นธรรมดา เตยไม่ได้ตะขิดตะขวงใจกับการใช้งานเลยนะ แต่รู้สึกว่ามันก็เพียงพอกับการใช้งานใช้งานได้ลื่นไหลดีนะคะ การใช้งานมาตลอด 6 เดือนเนี่ยเครื่องก็ยังดูเสถียรดีด้วย แต่ว่านะคะสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยเตยก็รู้สึกเหมือนกันว่าถ้าหากว่าเป็นสายเล่นเกมก็ถ้าหากเพิ่มตัวของอัตรา refresh rate เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยกว่าตัวของรุ่น Pro เลย แล้วก็คิดว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ ไม่แพ้กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการอัปเดตนะคะ iPhone 15 หลังจากที่ใช้งานมา 6 เดือนเต็มๆนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเตยเนี่ยสิ่งที่เตยประทับใจก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อนๆคนไหนที่มี iPhone 15 อยู่แล้วนะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราใช้งานเองจริง ๆ ว่าเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเขาจะได้มาดูแล้วก็ลองพิจารณานะคะว่าน่าไปตามไหมสำหรับ iPhone 15 ค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีนะคะ แต่ว่าอยากแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย